อยู่ๆก็มาติดคุกได้ไงเนี่ย แล้วอุ้ยมีเพื่อนด้วยคนหนึ่ง เราต้องทำอะไร เพื่อน เราต้องออกจากที่นี่นะ มีท่อระบายอากาศ เหมือนจะไม่มีอะไร เปิดพรมขึ้นมา ขุดได้ ก็ขุดเลยแล้วกัน ขุดจนกระเป๋าเต็มแล้ว ต่อไปก็เอาไปขายใช่ไหม ขายกับใครเอ่ย นักกล้ามข้างใน ขอขายของหน่อยครับ ได้ทิชชู่ เอาทิชชู่มาทำอะไร อันนี้แหละ
Nope.
เอามารับอาหารไม่ทันเหรอ โอเค เอาไอ้หนุ่ม ปิดประตูอัดหน้า ไหนดูซิ ข้างในมี มีเข็มฉีดยาแรกด้วย อันนี้ฉีดแล้วบุดๆเลยปะเนี่ย มาฉีดเข้าเส้นก่อนเลย ทีนี้จะได้ขุดรัวๆ ชึบชึบอ้าว มืด ปิดประตูก่อน โอเค ทีนี้ก็ขุดต่อ ของเต็มเดี๋ยวได้เวลาไปขายแล้ว ขายตอนดึกเลยนี่แหละ ใช่ไหมเพื่อน ไป พร้อมกัน เร็ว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 เดี๋ยวมันมา โอเค กลับมาเร็วมาก เพื่อน เพื่อนมายังเพื่อน โอเค ขุดจนเช้าเลย ได้เวลาอาหารแล้ว ไปเอาอาหารกินกัน energy จะหมด ได้ไก่มาน่องนึง ก็ยังดี ขุดต่อ ขุดต่อ เช้าแล้ว พอดีเป๊ะ ทีนี้เราก็เอามาขาย เราน่าจะมีทิชชู่พอที่จะแลกไอ้นี่ได้นะ ที่ขุด พอดี ยี่สิบห้า มีเศษเหลือนิดหน่อย เอาเลย จะได้ขุดต่อ แล้วก็ขนมโดริโทส เอามาเยอะๆเลย ชอบชอบ อันนี้กรอบอร่อย <laughs> มายืนรอเลย ได้เวลาอาหาร ได้อะไร พิซซ่า แจ๋ว ขุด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  ขุดต่อ ขุดต่อ ขุดไปเรื่อยๆ เหมือนจะเจอชั้นอันนี้ชั้นใหม่หรือเปล่า สีดินไม่เหมือนเดิม แต่ของเต็มแล้ว ขึ้นก่อน ฮะ คืออะไรเพื่อน วาร์ปเข้ามาเหรอ อยู่ๆเพื่อนก็มาโชว์พลังวิเศษให้เราดู <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย เราขุดถึงชั้นดินแล้วเนี่ย ไม่ใช่ดิ ชั้นหิน ตอนนี้เราขุดดินอยู่ โอเค เช้าแล้ว เราต้องรีบไปขายเอาทิชชู่ก่อน เดี๋ยวเรามาดูหน่อยซิว่ามีที่ขุดใหม่ๆหรือเปล่า เพราะว่าเราเจอชั้นหินแล้ว น่าจะขุดต่อไม่ไหว คนนี้ขายบัตรไม่ใช่ คนนี้ นี่ไงที่ขุดใหม่ มันคืออะไรตะหลิวใช่ไหม เอาตะหลิวไปขุดชั้นหิน แล้วก็โดริโทส เฮ้ย เอาอีกแล้วเพื่อน โอ้โห รับอาหารไวจัด บินเหาะเหินเดินอากาศมาเลย ได้โคล่า ได้อยู่ แล้วก็ขอขายของก่อน จะได้ไปขุดใหม่ แล้วก็อัดแน่นด้วยโดริโทส <laughs> ซื้อเต็มตัวเลย ของชอบ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆ ขุดขุด ขุดชั้นหินหาของขาย จะได้เอาทิชชู่ไปแลก ขุดขุด ขุดจนคืนที่เก้าแล้ว จะได้ออกวันไหนเนี่ย ขุดแล้วขุดอีก รูใหญ่มากตอนนี้ โห เสียดายขุดต่อไม่ได้แล้ว พอดี energy หมด เดี๋ยวต้องไปหาของกินเพิ่ม คุณตำรวจครับ โห จอสั่นเลย พลังออร่าแรงจัด เดี๋ยวจะเช้าแล้ว ไปเพื่อน พร้อมกัน ขายของแบบไวๆ โอเค ทีนี้ก็สำรวจ มีใครให้แลกอะไรบ้าง โอเค อันนี้เข็มฉีดยาไม่เอา ที่ขุดใหม่ แต่ตอนนี้เรายังซื้อไม่ได้นะ ต้องไปรับอาหารกลางวันก่อน จะได้มี energy ไปขุดต่ออีกสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวเรารีบมาขายแล้วก็รีบมาซื้อที่ขุดใหม่กัน โอเค กลับมากลับมา เออ โอเค คนนี้พอดี พอดีเป๊ะ ขุดต่อจนเปิดโซนใหม่แล้ว เป็นชั้นหินที่สีเข้มขึ้น แต่เรามีอุปกรณ์ดีแล้วไง ขุดได้ ของเต็มแล้ว แต่เหลือเวลาตั้งเยอะ เรา เราไปทางท่อได้ไหม โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราไปทางท่อดู เปิดท่อปิด รีบไป รีบไป โอเค ตรงมาเรื่อยๆ แล้วก็เจอนักกล้าม โอเค ขาย ไหนวันนี้มีอะไรมาแลก ระเบิด เป็นไม้สิบสองทิชชู่ ขอลองหน่อย อาจจะดีก็ได้ ใช่ไหม ลงมาที่รูที่เราขุดไว้ โอ้โห ลึกเหมือนกันนะ ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เอ้ย อันนี้ถ้ำที่เพื่อนขุดไว้เหรอ ของดีเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราขอใช้ไดนาไมต์โชว์ไปหน่อยทีนึง ไดนาไมต์ร่วง ระเบิดแล้วก็เป็นรูไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ นิดเดียว ขุด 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 สีม่วง แจ๋ว ไปต่อไม่ได้แล้ว ต้องมีที่ขุดดีกว่านี้ เดี๋ยวเราขุดรอบๆไปก่อนแล้วกัน จะได้เอาของไปแลกทิชชู่ได้ ไหนดูซิ คนนี้มีอะไรให้แลก ที่ขุดอันใหม่ ใช่ปะ เฮ้ย นี่แหละพลั่วอันใหญ่ คุ้มเลย ทีนี้แหละจะได้ขุดยาวๆ เราใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว เหมือนเดิมครับ มายืนรออาหาร รอบนี้จะได้อะไร โคคาโคล่า ก็ถือว่าดีนะ ดีกว่าโดริโทสอยู่ ขุดไปเรื่อยๆ แต่เหมือนชั้นนี้ได้ของเยอะอยู่นะ เจอรัวๆเลยอะ สีฟ้า สีม่วง สีเขียวอะไรเต็มเลย และในที่สุดก็ได้ลงมาถึงชั้นสุดท้ายแล้ว สีเหลือง เพื่อน เพื่อนลงมาถึงยังเนี่ยเพื่อนสักที ติดอะไรเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวช่วยขุดไหม ขุดขุดขุด ลงลงได้ไหมโอเค พร้อมไหมเพื่อน ชั้นสุดท้ายแล้ว เราพร้อมที่จะหนีจากที่นี่แล้วหรือยัง ไป ขุดขุดนี่ไงเหมือนจะเจอทางแล้ว ใช่ไหม เอาไงต่อเพื่อน ขุด มองหน้าแบบนี้ โอเคไป ลง มีฉาก cutscene ด้วย คืออะไรอะตำรวจมา เอาแล้ว ได้เวลาหนีตำรวจแล้ว วิ่ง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 ให้เร็วที่สุด เร็ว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  หลบซ้ายหลบขวาหลบหลบหลบอันนี้ขวาขวา ตรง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  เพื่อนตามมาอยู่ใช่ ตรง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 ไปเรื่อยๆอย่าหันหลังอย่าหันหลังหันหลังแล้วเดี๋ยวช้า เร็วอันนี้ขวาขวาเหมือนเดิม เพื่อนตามมาตามมาให้ถูกอย่าเดินผิดทางก็พอ เชื่อเราเรานำหน้านี่คือ the best เราถูกทางเสมอเพื่อนเดินตามมาได้ เร็ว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  หลบซ้ายตรงไปตรงไปตรงไปหลบขวา โอเค ผิวผิวจัดตอนนี้ เอาไงซ้ายซ้าย แล้วก็ตรงตรงตรงมาเรื่อยๆ อีกไกลไหมเนี่ย วิ่งมานานแล้วนะ เพื่อนเฮ้ยโอ้โหเพื่อนอย่าเพิ่งแซงเราเราไม่ให้ไม่ยอมไม่ยอม แซงแซงเราไม่ได้นะไม่ให้ไม่ให้ เราต้องนำต้องนำ <laughs> ขออนุญาตไปก่อนเลย นะวิ่งวิ่งซ้ายซ้ายซ้ายตรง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  ใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้วมั้งใช่ไหม วิ่ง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  คือดนตรีก็ตื่นเต้นเกิน เอาเร็วเร็วเร็ว น่าจะใกล้แล้วใกล้แล้วใช่ไหมบันไดบันไดขึ้นเลย เรียบร้อยเย่ สี่สิบหกนาทีห้าสิบหกวิ กับการใช้เวลาในการหนีคุกแห่งนี้ เป็นเกมที่ยาวนานจริงๆ ถือว่าแหกคุกสำเร็จนะ ครั้งนี้ ถ้าเพื่อนคนไหนดูแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ